ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคนนะคะ
เมื่อกี้มันหลุดของหนูหั่นเด้
ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพิมพาโชคเนาะค่ะเนาะค่ะมื้อนี้แอดก็ได้เดินทางมาที่
แต่ปูสามแปดก็มีได้สามแปด เพิ่นมีสามแปดล่างเด้ ปูสามแปด
ปู่
เพิ่นสามหกสามเก้าสามแปด
วัดบ้านโนนเนาะค่ะเนาะ ครูบาบ้านโนนเนาะค่ะก็มาตามต้องหัวตามแนวทางตาม
ปูก็บ่ต้องตัดตัวปูก็ปล่อยไปเลยตัว
ตัวเลขนะคะฝากพี่น้อง FC เฮานะคะ ค่ะก็เขาไปตามแนวทางค่ะว่ามื้อนี้ปู่เพิ่นจะมีแนวทางแบบตัวใดนะคะฝากตอนพี่น้อง
มีแต่หลักเลขปู
FC เฮาแน่เนาะค่ะเนาะ ค่ะก็ไปรับฟังแนวทางแก่ปูเพิ่นเลยค่ะ
เลขมีหนึ่ง
มีหนึ่งผมก็แล้ว
เก้าดับบ่งวดนี้
อืมเก้าก็ดับ ตัวแปดผมมากกัน
ว่ามันมันสิบ่เหลือแต่หลัก
อืม
เอาเปิดแล้วเด้อ
อ่ะเปิดแล้วใช่ปะ
หกมันสิโผล่มาอยู่บ่
เปิดตัวนี้บ่ อ๋อคือหมุนติ้วๆอยู่เปิดไว้แต่ถึง
อือฮึโอ้โหเพิ่นไว้แต่ทนแล้วไปไปก็
บ่ติเปิดไหม
ไปโทษ
นี่เป็นเลขสูตรบ่ครับอาจารย์
อืมอันนี้สูตร
เลขสูตร
อันนี้สูตร เพราะว่าถ้าเฮ็ดตามสูตรนี่
อ่าอันนั้นตรงที่หลายๆที่ที่ที่ออกมาที่ผ่านมาบ่ครับผม
แม่น <coughs> อันนี้ที่อันที่มันเข้าจับคู่ได้หั่นนะ
ครับผม
ที่จับคู่ได้นี่มันสิเข้ามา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 
อืม
นี่เข้ามาตลอดงวดกี่หันมันนั่นมีสามศูนย์อยู่ก็บ่มักก็เลยตัดออก
ครับผมโอ้สามศูนย์มาที่ตัดออก
เออมันบ่มักศูนย์
บ่มักศูนย์แต่ว่าสามมักอยู่
เออ ก็ไปใส่แปดนั่นเด้
ครับผมโอ้สามแสน
แปดก็ใส่เก้า
เอาละครับวันนี้หาได้ตัวใดแล้วทั้งอาจารย์บันทิตจะให้พี่น้อง
เออ อืม อ่างวดงวดนี้เนาะ
ว่าประจำวันที่เจ็ดคือกลุ่มพระพันธ์เท่านี่แหละ
สามสี่ห้าหกแปดเก้าศูนย์หนึ่ง
อืมอันตัวหน้านี่เป็นเลขลักยังค่ะนี่ปู
อันนี้มันคือเสียมาจับคู่กัน
อ๋อ จับคู่
โอ้จะมาจับคู่ครับผม
แม่นฟังฟังฟังนี่สิมาจับคู่กับฝั่งนี่
ค่ะ
โอ
อ๋อ ค่ะ
อื้มวันนี้ถ้าแปดกับเก้ามันมันบ่มีแล้วมันมันสิเหลือแค่นี้ปึ๊ด
ครับ
ไป
ตัดออกแปดกับเก้าเหลือศูนย์กับหนึ่ง
เออ เออเหลือศูนย์กับหนึ่ง
ครับผม
ถ้าของเพิ่นว่าหกมันก็จะเป็นตัวนี้ปึ๊บหกศูนย์แต่ว่าเป็นเป็นเลขกลับด้วยบาทนี่
ครับผม
ค่ะ
อืม แต่สูตรมาประจำมันตัวไหนวะหนึ่งสองศูนย์หนึ่งสองศูนย์ครับมันนี่หลายสูตรโพดฉันมาตามสูตรนี่ มันก็สิเหลือเจ็ดตัวเดียว ถ้าแปดกับเก้าออก ตัดแปดกับเก้าออก เหลือเจ็ดตัวเดียว
เจ็ดจับจับใส่หนึ่งสองสามบ่ค่ะ
แม่น
อืม
แต่ว่าถ้ามันบ่มีคู่นี่นี่ครูบาเพราะเพราะมันมันสิเข้ามาตลอดหั้นนะ
ค่ะ
ถ้ามันเหลืออยู่นี่ครูบาเอามาจับเป็นเลข
แล้วด้านหน้านี่ซี่ตัวหน้านี่จับคู่กันได้บ่ค่ะ
มันก็ได้อยู่
อ๋อ
มันก็ได้แต่ว่า มันมันหลายตัวโพดหั้นนะ
อืมค่ะ
ครับผม
เอาฝั่งนี้กับฝั่งนี้มาใส่กัน
ครับ
ค่ะ
มันสิเป็นสิบสามสามศูนย์บ่มา มันมาแล้วสามหนึ่งสิบสี่สิบห้านี่ก็ศูนย์สี่ศูนย์ห้า
โอ้ถ้าจะติดศูนย์คือสี่ศูนย์ห้า
แม่น ถ้ามีหนึ่งมีหนึ่งมันก็สิมีแค่นี้
ครับผม
หนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหก
ถ้ามีหนึ่งก็หนึ่งสี่หนึ่งห้า
แม่น
อ่า ถ้าติดศูนย์ก็ศูนย์มีศูนย์หก
ถ้า ถ้าปู่ลมไส้เพิ่นว่ามาหนึ่งแม่นบ่
ครับผม
ศูนย์นี่ตัดออกไปเลยนี่
โอ้ตัดออกไปก็สิได้อยู่สามหางเท่านั้นพี่น้องอ้าวเดี๋ยวน้อยๆนึงบัดนี้
แม่น มันก็สิเหลือสามหาง
อ่าฮ้อนก็มาฮ้อนก็มาแล้วพี่น้องเหลืออยู่สามหางกันนะครับท่านผู้ชม ก็เหลืออยู่หนึ่งสี่หนึ่งสี่หนึ่งห้า
หนึ่งหก
หนึ่งหกพี่น้องเหลืออยู่สามหางเท่านั้น
เลขหนึ่งสามหนึ่งสี่
อันนี้เลขดับเหรอคะเนี่ย
แม่นอันนี้อันอัน
อืม
เลขรับอันนี้เฮ็ดเอาไว้ใช้เจ้าของมาซิดอกบ่ออกแล้วเพราะมันผิด
ค่ะ ค่ะ
อืมสิบสี่บ่ใช้บ่ได้แล้ว
สิบสี่กับดับแล้ว
เหลือสองคู่
เอาเหลือหนึ่งห้ากับหนึ่งหกเด้อค่ะพี่น้อง
อืม
เหลือสองคู่นะคะเนาะ
ครับเหลือหนึ่งห้ากับหนึ่งหกสองคู่
เอออันนี้ก็ต้องกลับพร้อมเด้อเพราะบ่ได้หาหลักสิบให้เด้
ครับผม
อ๋อ
อันนี้มันบ่แม่นเป็นเลขเลขกัน มันบ่แม่นเลขประจำหลักสิบหลักหน่วยเด้
หนึ่งห้ากับหนึ่งหกนี่ครับสองหางเท่านั้นพี่น้อง
อืม
สองหางเท่านั้น
แต่ว่าถ้า
บ่หลาย
ถ้ากลับไปมันเป็นเลขสี่โตว
กาซีกากลับครับบนล่างพ่อมาจ้ะ
เออ มันต้องบนล่างพร้อมเพราะเราบ่ได้อั่นคัดมาว่าเป็นหลักนั่นหลักนี่อะนะ
บนล่างครับเนาะ ครับผม อ่า ถ้ากลับเล่นก็จะเป็นเลขสี่ประตูห้าหนึ่งหกหนึ่งนี่ครับพี่น้อง
นี่แหละเบิ่งเอา ตามสูตร
ครับ
วิ่งนี่ค่ะ วิ่งล่างนี่ยืนยังค่ะ ยืนหนึ่งเลยบอลบ่ค่ะ
ครูบาว่าหนึ่ง
หนึ่งเนาะค่ะ
อ๋อถ้าถ้าวิ่งวิ่งล่างก็หนึ่งมาหนึ่ง
อืม หนึ่งเพราะมัน
ตัวเดียวเลยเนาะค่ะเนาะ
อืมเอาหนึ่งไว้ตัวเดียวโลดนี่
ค่ะ
วันนี้สองหนึ่งศูนย์อันนี้ศูนย์หนึ่งสองนะ
อ๋อชนกัน
มันมาโซนกันตัดสองออก
ชนกันสองสูตรตัดสองตัดศูนย์ออก
แม่น
เหลือหนึ่ง
ครับเหลือหนึ่ง
อืม
อืมค่ะ
ครับผม
แต่ว่าศูนย์ศูนย์ก็อยากเด่นอยู่เด้เพราะเด่นอย่างพอมันมาโซนกับสูตรนี่ศูนย์
อืม ค่ะ
นี่สูตรมาชนกับสูตรนี่
อืมแสดงว่าส้นส้นสามสูตร
อืม
ศูนย์
แต่งวดเมื่อกี้พิษงวดเมื่อกี้นั่นนี่
อ๋อสูตรนี้ผิด
เออบ่บ่เข้าหรือเฮาบ่ต้องเอาก็ได้นี่ห้ามันพิษอีก
ค่ะ
เอาเอาหนึ่งดีกว่าเพราะหนึ่งมันมาชนหลายนี่สูตรนี่ก็ติดหนึ่งติดนี่ก็ติดหนึ่ง
ค่ะ ติดหนึ่งหางค่ะหาหา
อืม
หาสูตร
เอออันนี้ก็ติดหนึ่ง
อืม ติดหนึ่งห้าสูตรหนึ่งชนกันหาสูตรนะคะ
เออ
ก็เลยเด่นไปที่หนึ่งนะคะ ค่ะพี่น้องสำหรับซ้ายนะคะซ้ายแลนนะคะ
วัดเด่นหนึ่งไปที่หนึ่ง
เนาะมักแลนมักวิ่งนะคะ
เพราะตัวนี้เอาไว้แล้วดิสองคู่นี่
หนึ่งสี่หนึ่งห้า
แม่น
ลอตเตอรี่จัดแล้ว
จัดลอตเตอรี่เรียบร้อยแล้ว
อืมค่ะ
ครับหนึ่งสี่หนึ่งห้าเนาะ
อืม แต่ว่าผู้ใดมักกะ เอาผู้ใดบ่มักเลยกะผ่านไปหั้นนะ
ครับผมถ้าชอบก็จัดถ้าขัดก็ผ่านเนาะครับ
ค่ะมันก็เป็น
เออก็เฮ็ดเฮ็ดไว้อยู่นี่ <laughs> เขียนไว้สิบสี่สิบห้าสิบหก
ค่ะ
ครับผม
เฮ็ดไว้อยู่
อืม
ตอนที่แรกก็ว่ามันสิมาแปดสามคือเก่านี่บ่อย่างว่าแปดสามสามแปดนี่บ่
ครับผม
บ่แน่แล้วค่ะ
อืม
มันแปดสามแปดหกแปดสี่
เพราะว่าถ้าดับแล้วครูบาสิตัดออกเด้
อืม
ตัดไว้มันมันจะเหลือน้อยหั้นนะ
ตัดให้เหลือหน่อยๆเนาะมันค่อยสำหรับคนทุนน้อย
แม่น เออ
อ่า คนทุนน้อยเหลืออยู่หนึ่งหกกับหนึ่งห้าได้อพี่น้องเด้ออ่าหนึ่งหกกับหนึ่งห้าอ่าน้อยๆนึงอ่าพ่อค่อยจะซื้อได้อยู่ดอกพี่น้อง
อืม
สองสองหางเน้นๆนะพี่น้องเนาะ
ตัวสิบสิบหกนี่ แต่ว่าสิบหกบ่คิด คิดว่าสิบ่มาดอกสิบหก
นั่น
นี่
ตัดอีกว่ะค่ะ
ตัดอีกโลดนี่
เอาเหลือหนึ่งหาเม็ดเดียวบัน
อืมถ้าไม่เอาตามนี่มันก็สิเหลือสิบห้าเม็ดเดียวเลย
อ
ครับผมบอื
ม
ส
อืม
สิบห้าเม็ดเดียว
สิบห้าเม็ดเดียวเอาเอาเป็นที่เดียวกัน อ่าวงกลมเน้นไปเลย
อืม
นี่ที่ตัวนั้นเป็นตัวร่องกันเนาะพี่น้อง
อืมสิบหกเป็นตัวรองแต่บ่ต้องลองดอก
อ่าตัวร่อง
เอาตัวเดียวนี่เน้นไปโลด
เอาตัวเดียวเน้นแล้วเนาะโอ
อืม
อื้ม
สุดยอดสุดยอดพี่น้อง
เน้นเม็ดเดียวนะคะ
อืมเอาเม็ดเดียวโลด ไปกลับแค่นั้นมันก็สองคู่เลย
เอา
บนล่างก็เป็นสี่คู่เลย
ตัดออกครับพี่น้องเนาะอ่าเดี๋ยวอยู่ตัวเดียวจะวิ่งหนึ่งอ่าวิ่งหนึ่งแค่ตัวเดียวพี่น้อง
ค่ะพี่น้องก็แคปหน้าจอไว้พิจารณานะคะ เนาะวิ่งหนึ่งนะคะ บนล่างนะคะ เนาะแล้วก็เด่นไปที่หนึ่งหานะคะ หาหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะเหลือแค่เม็ดเดียวเด้อค่ะถ้ามักถ้าชอบกะแคปหน้าจอนะคะ
เดือนเม็ดเดียวโคโล จังซี่ล่ะ
เอียง
ไว
มันค่อยแน่นอน
มัน มันหาจับคู่ให้บ่อยากถือ
ค่ะ
ครับผม
งวดเมื่อกี้ก็ว่าสามอยู่แต่ว่ามันหาจับคู่ให้บ่ถือนะ
โอ
ค่ะ
ค่ะ
้
ก็ไปสามแปดสามเก้าก็เป็นเลขกันเบิด
ครับผม
ค่ะ
ก็บ่มีหยัง
มันนี้ศูนย์มามากเลยตัดทิม
มันนั่น มันบ่มาในเครือข่ายได้ศูนย์ก็ดิ
อืมค่ะ
มันบ่มาในเครือข่ายเฮาก็ตัดออก แต่ว่าที่หันมันมีนี่ มันสิมีมีมีที่เห็ดมา มันสิมีศูนย์นี่ติดศูนย์แปดแปดเก้าศูนย์หนึ่งนี่แม่นบ่
ค่ะ
สามสี่ห้านี่ เลขเด่นสามมานี่ มาจับใส่กันมันหลายคู่บาทนี่ก็เลยว่าอาศัยว่าเลขของหมู่นำ
ค่ะ ค่ะ
อืม
ข้าเจ้าก็ว่ามาแปดมาเก้าเลขผู้ใดก็ว่ามาแปดมาเก้าก็เลยมาจับใส่ของข้าเจ้าเสีย
ครับผม
อืมก็เลยศูนย์นี่ก็เลยพลาดไปเสีย
อืม
แต่ว่างวดนี้มันก็สิได้ตัวนี้แหละนี่
ครับ
ถ้าหนึ่ง ถ้าเด่นหนึ่งปุ๊บ ถ้าสิบตัดออกมันสิเป็นเลขสี่คู่
ครับผม
สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก
โอ้มันจะเป็นเลขสี่คู่ที่ครับผม
แม่น
ตอนนี้ตัดออกกันเหลืออยู่ตัวเดียวโคโล
เออเฮาตัดออกคันว่าสามหนึ่ง สิบสามมันก็บ่มาอยู่แล้ว
ครับสิบสามไม่มา
เออ
ตัดออกเหลืออยู่สี่กับห้ากับหก
เนี่ย หกหกนี่ก็ดับแล้ว
อ่าหกรับ
คัดกันถ้าเลขเป็นเลขกันนะสิบสี่
สิบสี่เรียกกันสิบสี่ตัวเด่นสิบห้า
แม่น เออเอาสิบห้ากันสิบสี่
ครับผม ครับผม
มีแค่นั้นแหละ ขั้นศูนย์บ่มาอีก
ค่ะพี่น้อง FC คะนี่ก็เป็นแนวทางจากครูบาบ้านโนนเด้อค่ะเด้อที่เน้นให้เม็ดเดียวนะคะ เม็ดเดียวแข็งๆเลยค่ะคือหนึ่งหาเนาะค่ะเนาะแต่ที่เอดแอดเขียนไว้นะก็คือเขียนเป็นตัวร่องไว้ให้นะคะทางล่างนะคะ ข้างบนก็ล่างนะคะ เม็ดเดียวหนึ่งห้าตัวเดียวแข็งๆสำหรับสายวิ่งสายแลนสายบ่อยากเศร้าเมื่อยนะคะกะหนึ่งค่ะตัวเดียวเน้นๆเลยนะคะสำหรับ แนวทางจากครูบาบ้านโนนเนาะค่ะเนาะสำหรับบนนะคะเขียนก็เขียนมาให้แปดสามแปดสี่แปดหกนะคะ ก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งนะคะ เปรียบเทียบกันหลาย ๆสำนักเนาะค่ะเนาะมักกะจัดคัดกะผ่านเนาะค่ะเด้อบ่มักกะปล่อยผ่านได้เลยนะคะมักกะฝ่าวจัดจวดจัดฟาดบึ้มไปเลยค่ะ ก่อนจะอั้นหรือว่าก่อนจะหมดก่อนเนาะค่ะเนาะจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้นะคะ ก่อนมันจะหมดก่อนเนาะค่ะเนาะ ค่ะก็แคปหน้าจอกันไว้ค่ะ เอาไปพิจารณานะคะ ค่ะ ถ้ามักชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามที่สำคัญกดกระดิ่งไว้เด้อค่ะเด้อ จะได้บ่พลาดการแจ้งเตือนกับทางช่องนะคะ หรือว่าโตแนวทางโตดีโตเด็ดจากทางช่องและกับคลิปต่อๆไปจากทางช่องพิมพาโชคนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้แอดก็จะขอฝากพี่น้อง FC เฮาไว้แค่นี้ก่อนนะคะพอกันคลิปหน้าค่ะก็ขอให้ FC แฟนช่องทุกๆคนโชคโชคมาหมานทุกคนเด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะ